สวัสดีครับ อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งคีบ เฉพาะคีบนะครับนี่ เป็นคีบมือหมุนนะครับ เป็นคีบมือหมุน ผู้ใดอยากได้ไปติดรถ งามแฮงครับคีบตัวนี้ นี่ครับ ชุดมือหมุนนี่ก็เป็นแสนเลยครับ แสนกว่าครับนี่ ผู้ใดสนใจครับ ด่วนๆ เลยนี่ เดี๋ยวเบิ่งคีบก่อนเสี่ย เบิ่งคีบก่อน คีบตัวนี้ราคาเท่าใดก่อ
เขาเจ้าซื้อสดมา 395,000 บาท เฉพาะโครงคีบเด้นี่ ส่งแล้วได้กะ 400,000 กว่า
เสี่ย ขายเจ้าบ่คีบเท่าใดนี่
เฉพาะคีบ 250,000 ครับผม
250,000 ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้
รถคีบสวยนะครับผม เอาคีบกาแฟด้วยนะ
ครับผม เดี๋ยวชมคีบก่อน โอ้ คีบงามแน่นอนนี่ มันเป็นของ KK เลยตัวนี้ มือคีบกับของ KK เลย โอ้ มือคีบไหม นี่ครับ หมุนได้ ของโรงงานเลย บ่แม่นของโรงกลึงครับ ของโรงงานแท้เลยนี่ มาพร้อมคีบเลย คีบกับของ KK โครงกับของ KK นี่ครับ 250,000 ผู้ใดอยากได้ไปติดรถ ติดได้ทั้งฟอร์ดทั้งนี่
ครับผม
แขนบ่มีหักมีดาม
ครับ สวยกิ๊บเลย
สวยกิ๊บเลยว่ะ ไผได้ไปถือว่า
ครับ
คุ้มแฮง คุ้มแฮง ปั๊มพร้อม เรียบร้อย บ่ต้องไปหาหยังอีก หาแต่รถใส่ นี่ครับ ดีดีแทรกเตอร์ ดีดีแทรกเตอร์ครับ แต่ว่าโครงคีบงามคัก บ่มีหักมีดามเลยครับนี่ ไผมีรถครับ เอาไปใส่ได้สบายเลย ได้ครับ 250,000 ครับ คุ้มแฮงครับ คุ้มแฮง ผู้ใดอยากได้ เฉพาะมือหมุนมันเนี่ย เฉพาะชุดมือหมุนมันนี่ครับ แสนกว่าบาทครับ มันบ่แม่นของ มือหมุนนี่บ่แม่นของโรงกลึงเนี่ยครับ เบิ่ง บ่มีหักมีดามครับ สภาพคีบงามครับ งาม สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์นี่ ถือว่าสมบูรณ์มากเลยครับ นี่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแต่ละจุดเลย คีบถือว่าสมบูรณ์มากเลยครับ มีระบบไฟ ถังไฮดรอลิกเขานี่ก็มาตรฐานครับนี่มันเป็นของโรงงานเลยครับ ผู้ใดสนใจครับ อยากได้ไปใส่รถคีบเฉพาะคีบเด้อครับนี่เฉพาะคีบ เฉพาะชุดคีบตัวนี้ครับ250,000ครับต่อรองได้250,000ต่อรองได้ครับเบิ่งสภาพนี้บ่มีหักมีดามครับสายนี่สายอ่อนซ้ำชุด control 4ทางเลยครับเบิ่ง control ใหญ่ซ้ำนี่ control 4ทางครับถือว่าสวยแล้วครับนี่โค้งใหญ่ครับของ KK แน่นอนของเขาครับ นี่ครับ KK มาตรฐานครับนี่มาตรฐานนี่ครับชุดมือหมุนชุดคีบมือหมุนครับตัวนี้ถือว่าสวยงามเลยครับสวยงามแห่งดีครับสภาพปากคีบนี่ถือว่าสมบูรณ์มากครับสมบูรณ์นี่ครับสภาพมันจะเป็นแขนพับเป็นแขนคือจังไงรถแมคโครเลยครับนี่ไผเอาไปคีบไม้คีบอ้อยได้หมดครับคีบมือหมุนนี่มันใช้ดีครับมันสามารถหมุนได้360เลยครับหมุนได้360องศาครับนี่มึงนี่ระบบการทำงานของมันครับมันจะมีมอเตอร์ไฮดรอลิกครับไว้ทำหมุนมีเฟืองหมุนครับนี่มันจะปั่นเฟืองหมุนมันจะมีห้องไฮดรอลิกอยู่ข้างในครับนี่กระบอกคีบปากคีบนี่สมบูรณ์แฮงครับนี่บ่มีหักสภาพนี่โอ้แจ๋วเลยครับไผใดไปนี่ถือว่าคุ้มครับเฉพาะปากคีบนี่ก็แสนกว่าบาทครับของแท้เด้ครับนี่อันนี้คือของแท้ครับบ่เป็นของโรงกลึงครับนี่ของโรงงานแท้ๆเลยครับ สวยครับสวย ใครสนใจครับ เพิ่นเปิดราคาไว้200,000ต่อรองครับ250,000 250,000ต่อรองได้ครับ พร้อมชุดคีบนี่เลยครับ เอาไปใส่รถได้เลย ใส่คุ้มๆครับไปซื้อไม้นี่ เกือบ400,000ครับนี่เฉพาะชุดคีบเลยครับนี่ ถ้าไปซื้อไม้นี่ ชุดโค้งนี่ครับ ถ้าเป็นของใหม่อะเกือบ400,000ครับ เพราะว่ามันเป็นของยี่ห้อครับ ของโรงงานแท้ครบชุดมันเลยบ่ได้เอามาประกอบกันครับนี่ นี่ถังถ่วงน้ำหนัก ได้ครบชุดเลยครับ มันก็สภาพถือว่า 90% เลยครับ ถือว่า 90% ครับนี่ เพราะว่า ตีหมองเดียวคือตีมันเป็นของมือสองครับ แต่ว่าสภาพนี่สมบูรณ์แฮงใครสนใจครับ เดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ให้ ติดต่อมาเลยครับ คีบ KK ครบจุดเลยครับ เป็นมือหมุน เอาไปใส่รถไถฟอร์ดได้ครับ ใครสนใจครับกิ่งกลางมาได้ครับ ครบชุดครับ ครบชุด250,000ต่อรองได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวผู้ใดสนใจรถบ้านรถมือสองครับ เดี๋ยวสิมีคลิปลงให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆ รถไถรถ10ล้อรถคีบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ